ทุกคน สวยมาก เตรียมตัวไปให้ดีนะคะ ก่อนที่จะลงไป เหนื่อยมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่น้ำตกร่มเกล้าภราดรนะคะ จะพาลงไปดูข้างล่างว่า จะสวยขนาดไหน ยังไม่เคยมาเหมือนกัน นั่นก็คือตากล้องฉันค่ะ
รองเท้านี้จะรอด
เออพี่ไม่เปลี่ยนรองเท้า ดีนะรองเท้าหนูเอาอันนี้มา รองเท้าอันนี้คือแบบว่า เกาะแบบ เกาะดีอะ โอเค ถ้าหนูเลื่อนคือชุดหนูหมดแหละ เชื่อแล้วที่พี่เขาบอกว่าตรงทางขึ้นมันจะแบบว่าตอนขาขึ้นจะเมื่อยหน่อยนะคะ เพราะมันชันมาก แต่เราก็จะถ่ายคลิปมาให้คุณได้ดูค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ แต่ก็ต้องระมัดระวัง แล้วดูทางลง อ่ะ ดูเอา สุดยอดไปเลยค่ะ อุ้ยได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว อุ้ยมอสคือแบบขึ้นเยอะมาก ต้องระวังนะคะ เพราะว่าลื่นมาก ข้อเข่าก็เนาะ <laughs> สภาพ
ฉันไม่ได้เปลี่ยนรองเท้ามาด้วย
เออ ฉันคิดถูกที่ฉันใส่รองเท้าคู่นี้มานะคะ ใครอยากซื้อตามไหมคะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ค่ะ
แล้วดูรองเท้า
<laughs> แต่ดีนะคะ นี่รองเท้าของฉันค่ะ นี่ ยึดเกาะดี คิดถูกแล้วที่เอาคู่นี้มา อุ้ยลงมา อ่ะให้ดูทางลง เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างค่ะ เพราะว่าแอบอันตรายนิดนึง มอสขึ้นเยอะมาก ด้วยความที่มันเป็นหน้าฝนอะเนาะแต่เราจะเดินกันต่อค่ะดูหนทางยังไม่เห็นน้ำตกเลย
ไปกันต่อ
ไปกันต่อเลยค่ะ คือต้นไผ่ค่ะทุกคนสูงมาก เทียบกับตัวดิฉัน สูงมาก สูงมากสูงมาก เหนื่อยไหมคะคุณพี่ เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อย ยังไม่ขึ้น
เออแต่อีฉันก็คือเริ่มจะเหนื่อยแล้ว อยากไปถ่ายรูปตรงนู้นกันค่ะ ไป ตอนนี้ก็คือถึงน้ำตกแล้วค่ะ พี่เต๊กกำลังเก็บภาพอินเสิร์ตนะคะ ก็จะมีคนมา ตอนนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เขาเป็นน้ำตกแบบชั้นเดียวนะคะทุกคน สวยมากแต่ทางลงมาก็คือต้องเตรียมใจนิดนึงนะ พยายามหลีกเลี่ยงแบบรองเท้าส้นสูงหรืออะไรที่มีส้นที่เดินลำบากแนะนำว่าเป็นรองเท้าผ้าใบก็ดีนะคะ หรือถ้าเป็นคู่นี้ก็ได้ นี่ ค่อนข้างดีมากคือเกาะแบบเกาะดีมาก เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะ แต่ว่าดีจริง นี่สวยมาก สวยจริงค่ะ คือดิฉันรู้สึกว่าคู่เนี้ย มันแบบว่าใส่มาเดินป่า ก็ได้อยู่นะ มันเป็นความแบบลำลองที่โอเคอะเนี่ยมันยึดเกาะแบบ ค่อนข้างดี ค่อนข้างดีเลยแหละ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้านะคะแต่ตอนนี้ไปชมวิวก่อนค่ะ ทุกคน สวยมาก โอเค จะบอกว่า ขึ้นมาถึงแล้วนะคะ น้ำตกร่มเกล้าภราดร เตรียมตัวไปให้ดีนะคะ ก่อนที่จะลงไป เหนื่อยมาก เหนื่อยมากแบบว่ารองเท้าดีมากใช้รองเท้าสปอนเซอร์เข้าได้นะคะใช้จริงนะคะ ซื้อเองจริงๆค่ะ เดินป่า ก็ค่อนข้างโอเคนะ
โฟกัสระยะทาง
เราเดินลงไปแล้วทุกคน ข้างล่างสวยมากเลย
มันสั้นนะ
ใช่
แต่แม่งชันจัด
จริง เหนื่อยมากค่ะ